การบุร <muitas S 2> ีร <sketches> ัมย like <and fe Jean> ์ไลฟ์โชว์สุดชิดให้คุณสนรีกับศิลปินได้มากกว่าเดิมหลุดจอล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 ศิลปินที่คุณอยากไลฟ์เพลงที่คุณอยากแชร์บุรีรัมย์จัดให้อยู่กับพี่พี่วงเยสเดรนั่นเองคนไทยชอบรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนโสดอะไรเงี้ยซึ่งที่อาจรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนโสดไหมครับโสดบ้างไม่โสดบ้างผมว่าสองคนนี้จับเป็นคู่จริงกันไม่ใช่อยปลื้มหรอกครับแต่คืออาจพูดไม่หยุดเลย คืออัดเนี่ยเป็นคนแบบโหบ้าการออกกำลังกายมากครับเทสได้ไหมครับอย่กลังเลลังเลงลังเลงลังเลงมากก้าแข็งมากแล้วจะมีเอ็มวีที่ถอดเสื้อไหมครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอะไราจมีถอดจังเกงแล้วผมแบบงยัไงหเออแล้วี่แต่พี่ท่าพี่ต้องซ้อมนะครับเหมือนท่ายกับหรือแล้วก็อยู่อยย่างงเี้อะไรอย่างเงี้ยอ๋อแล้วพี่ต่อยครับ ก็เจอบ้างไม่เจอบ้างครับเฮ้ยเจอแล้วไม่เหรอก็ก็ก็จะมีเสียงสั่นทำให้ต้นเรื่องใหม่ใหม่คือบอยชื่อเพลงชื่อเพลงชื่อเพลงคนทางซ้ายคือพี่บอยเขาเป็นคนที่อายุเยอะสุดในวงนะครับเราก็จะชอบเรียกเขาตาเท่าอะไรอย่างเงี้ยเออเขาแก่แล้วไม่จริงเยอะองจมูกเลย ปกติพี่บอยแก้จะไม่อมชมพูนะครับมีแค่วันนี้แหละครับคือพี่บอยเนี่ยจะเป็นสเตปครับสเตปแรกคือหลับแบบยังไม่ลึกมาก็จะแบบอันเฮ้ยไม่ดำขนาดนี้อันนี้ธรรมดาเสร็จปุ๊บพอเข้าขั้นแบบเริ่มลึกจะเริ่มอะไรจะเริ่มดึงดึงยาวแล้าข่านลึกสุดขั้าลึกสุดจะมีการบูธจะแบบ แล้วจะมีจะมีบูธอ่ะถ้าผู้ชายไม่ค่อยสว่งนับแค่สองคนนะอ๋อไม่ได้ไม่ได้พี่บอลสว่างพี่บขออันนี้นึงนะนี่รบกวนพี่อยัดนั่งยองๆนะครับเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่เห็นพี่อารข้างหลังนะเอาผมยืนง่ายกว่าจริงๆแล้วก็คือมันเป็นเพลงประกอบละครนะครับในละครคือตัวพระเอกเองคือพี่ติ๊กพี่ชายของอาร์ต เหมือนกันมากเลยค่ะเหมือนกันเหมือนกับแพ้แก้ฐางเขาเป็นลูกหนุนแบบนี้เลยในใในนแบบเนื้อหายวีคุณแม่จะมีความคาดหวังเรื่องลูกสะพ้ายแล้วเขาเคยมีแฟนแล้วแม่บอกว่าแบบไม่อยากมายุ่งกับลูกเลยลูกอัีตอนนั้นแฟนพี่ชายจริงจริงเสื้อเขาที่ใครจับไม่ได้นะครับโคยับคือมือว่าเอาเสื้อผ้าดอยู่ไงครับแล้วก็ เป็นเขาเขาไปอยู่ตรงนู้นแล้วเสื้อผ้าตรงนี้แล้วอัดก็เดินมานั่งตรงนี้เดินเดินนั่งตรงนี้ครับเขาก็เดินมาเอ้ยอัดเป็นไงบ้างวันนี้ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยแล้วหยิบหยิบเสื้อต่อไปวางที่อื่นเีย็นเยี่ยมหยิบเสื้อไปวางที่อื่นก่อนอันนี้อันนี้คือครั้งแรกครับครั้งต่อไปอยู่ไรอย่างเงีมันมีอยู่คืนหนึ่งครับตกยังชาไปครับพี่บอยมาหอมแก้มผมไม่ใช่ <mm mm> ผิดใจที่หนวดมาช่น ใจว่ามันรักเธอแค่ไหนแต่ก็ไม่รู้ต้องทำยังไงธะได้รับฟังอย่าให้เธอได้ยินทุกความรู้สึกส่วนเลยในใจของฉันรักเธอรักเธอคนเดียวซะ

สมแล้วเป็นนักร้องนำนำกีต้าไปก่อนสักครกเ